สวัสดีค่ะ วันนี้ครูโมนะคะจะพาทุกคนมาดูในเรื่องของการ ปรับสมดุลนะคะของสายตาและก็ผิวหน้าค่ะ ด้วยการใช้ภูมิปัญญาไทยง่ายๆนะคะ ตัวที่อบนะคะจะเป็นสมุนไพรแล้วใช้นวัตกรรมง่ายๆค่ะ ในเรื่องของการใช้ภูมิปัญญานะคะ ตัวนี้จะเห็นว่าเรากำลังนะคะใช้ตัวอบสมุนไพรที่สามารถเข้าสู่ใบหน้าเราได้เลยนะคะนั่นก็คือการอังไอร้อนนะคะ สมุนไพรที่ใช้นะคะ ถ้าทุกท่านได้ยินแล้วนะคะ จะบอกว่าว้าว นั่นก็คือหนึ่งในตัวยาของเราก็คือว่านสาวหลงนะคะ แล้วก็ไพลนะคะ ขมิ้น ผิวมะกรูดนะคะ ตะไคร้ และสมุนไพรอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ บอกได้เลยว่าสดชื่นนะคะ หอมมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นเหมือนครูโมจังเลย สดชื่นจริงๆค่ะนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้ยุ่งยากนะคะ แค่เรานวัตกรรมขึ้นมานะคะ จากที่เห็นนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง ต้องติดตามดูแล้วค่ะ ว่าคืออะไร